สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องเลาะหัวเลาะสวนของเฮามื้อนี้ครับพาพี่น้องมาชม เพาะกล้าต้นยางใส่เห็ดละโงกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมและไปรู้จักเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นสิไปรู้จักเจ้าของสวนเพิ่นครับ สิพาเลาะชมซะก่อนครับเลาะชมต้นยาง ที่ใส่หยอดเชื้อเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเพาะนำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งซะก่อนครับเดี๋ยวก่อนสิไปหาเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับ อันนี้คือก้าพันธุ์ต้นยางครับ ต้นยางนาครับ ที่เพิ่นได้หยอดเชื้อเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเพาะไว้ นะครับ ก็สิมีหลายขนาดนะครับ ขนาดต้นกล้าที่ยังน้อยๆอยู่ก็มีครับ นะครับต้นกล้าที่ยังน้อยๆอยู่ก็มีครับ อ่าต้นกล้าน้อยๆนี่ก็ บ่ฮู้ว่าหยอดเชื้อหรือยังครับ เดี๋ยวสักพักเข้าสิได้ถามเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้คือต้นใหญ่นี่น่าจะหยอดแล้วครับในต้นนี้ ครับพอดีครับเจ้าของสวนเพิ่นมาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ครับอ่า ฟาร์มเฮาชื่อว่าหยังก่อนครับ
อ่าสวนใหม่เมืองพันใหม่ครับ
สวนใหม่เมืองพันใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
เพาะถ้าเพาะกล้ายางอย่างเดียวแล้วบ่ครับ
อ่าย่างนากับไม้ไอ้ไอ้ปีนี้ก็มีย่างย่างเหนียงบ่ครับ
อ๋อ
มาเพิ่มแน่เพราะว่า
ยางนากับไม้เหนียงติครับ
ครับไม้เหนียงครับมันมันมันอยากเป็นไม้พื้นบ้าน
ไม้เหนียงคือไม้หยังครับ
ไม้ซาดบ้านเฮานี่ครับ
โอ้ไม้ซาดเนาะ
บักหมักหมุนบ้านเฮาเอิ้นหมักหมุนแม่นครับหมักหมุน
บักหมุนนี่ตึครับ โอ้โอ้นี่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 ในมันครับพี่น้อง
หน่วยมันสีกลม
นี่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 บักหมุนมันบ่
ยางหน้าหน่วยหน่วยมันสี่เหลี่ยม
อันนี้บักหมุนมันบ่ครับนี่
แม่นครับหมักหมุน
หรือว่าต้นซาดนะเต้
ต้นซาดบ้านเฮานี่ครับ
ต้นซาดภาษากลางคือต้นเหนียงบ่
แม่นครับ
อ๋อ
ต้นเหนียงต้นเหนียง
บักหมุน
ยางเหนียง
มันสิหมุนลงมาแต่ทั้งอากาศนั่นสิเนาะครับเวลามันหล่น
แม่นครับแม่นแล้วก็เอาไม้มาเสียบเล่นแต่เป็นเด็กน้อยเอาไม้เสียบแล้วก็ปั้นให้มันหมุน
ครับครับ ครับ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 
คือลูกคังเนี่ยประมาณนั้นละ
พี่ครับพาพาชมเอ่ออ่าฟาร์มจักบาทนะครับ
ครับ รุ่นไม้มื้อนี้ก็ว่าสิหยอดเห็ด แต่พอดีพายุพายุเข้าสิได้งดกิจกรรมซะก่อน
อ๋อ ครับ
หยอดไปแล้วรอบนึงแล้วครับที่ไอ้เพิ่นคงลงคลิปไปแล้วของ
พี่ครับนี่นี่บ่ทันหยอดบ่ครับนี่
อันนี้หยอดแล้วครับรอบนึงเห็ดละโงกล้วนๆ
โอ้อันนี้เห็ดละโงกล้วนๆบ่ครับนี่
แม่นครับแม่นหยอดไปแล้ว
โอ้นี่หยอดแล้วครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ว่ามื้อนี้ว่าสิหยอดเพิ่มไปอีก แต่พอดีพายุเข้าน่าจะเป็นหลังพายุ
เอ่อ
ครับรอบนี้ได้เห็ดเพาะมา
ในในในต้นหนึ่งนี่ เฮาสิเฮ็ดหยอดได้หลายหลายเห็ดบ่ครับ
ครับแม่นครับเห็ดปลาก็หยอดหยอดหยอด
มันสิรวมกันเห็ดเห็ดอย่างอื่นนำก็ได้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแต่เฮามีวัตถุดิบมีเห็ด
โอ้แล้วต้องให้มีมีวัตถุดิบ
แม่นครับเพราะว่าเฮา
ในต้นเดียวนี่วันเถาะ
ครับ เพราะว่าเฮาหยอดเฮาเอาเห็ดมาใส่เฮาบ่ได้เอาเชื้ออีหยังเชื้อก็คือเห็ดเห็ดก็คือเชื้อ
เอาเอาเห็ดมาใส่เลยติ
แม่นครับคือใส่เห็ดนี่แหละ
ครับ
ครับ
อืมมันก็สิมีสปอร์มีอันนั้นของมันเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะว่าในในตัวเห็ดเนี่ยจะมีเชื้อมีสปอร์ของเห็ดสิมาฝากไว้กับต้นไม้
ครับ จะ ครับ เราฝาก
อ่าพอต้นไม้เจริญเติบโตมาต้นไม้
เอ่อ ต้นต้นอื่นนี่มันได้บ่ครับนอกจากต้นยางแล้วนี่ไม้ชนิดอื่นไหม
เพิ่นว่าไม้ตระกูลยางกับไม้ตระกูลยางกับไม้ซาดไม้ ไม้ซาดไม้พวกไม้เต็งรังพวกพวกไม้หั่งเฮานี่
โอ้
ครับเป็นไม้ตระกูลยาง
จะปจะป้องเป็นไม้ตระกูลพวกนี้ว่าซั่นเถาะไม้เต็งไม้ฮังไม้ซาด
แม่นครับเป็นไม้ตระกูลยางแม่แม่นครับไม้ซาดไม้สะแบงนี่ละ
ไม้สะแบง
แม่นครับ
ไม้ยางนานี่ติครับ
ไม้ยางนา
โอ้ครับ
ไม้ยางนานี่ไม้หั่งครับแต่ว่าคันเฮาเฮ็ด
ใช่ครับ
อันนี้ไม้หั่งแต่ว่า
อันนี้ไม้ฮังบ่ครับนี่
มันได้มาส่วนหน่อยแม่นครับนี่
ใช่ครับ
อ่ะนี่
อ๋ออันนี้ไม้ฮังครับพี่น้อง
นี่ไม้หั่ง มันจะใหญ่ซ่ากว่าไม้ยางนา
โอ้แต่ว่าสิใหญ่ช้ากว่าไม้ยางนา
แม่นครับไม้ทุกอย่างก็สิสู้ยางนาบ่ได้
ไม่ไม่สิสิสู้ยางนาบ่ได้จักอย่างว่าซั่นเถาะ
ครับแม่นก็
ความความเจริญเติบโตไวนี่ว่าซั่นเถาะ
แม่นครับไม้กะยอมก็อยู่อีกสวนหนึ่งแต่ว่า อ่าระยะไอ้ปีต่อปีก็สิสู้ยางนาบ่ได้จักอย่าง
หมายถึงว่าความเจริญเติบโตปีต่อปีสู้ยางนาบ่ได้
แม่นครับแม่นครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็สิมักมักกินงัวควายก็สิมักกัดยอดไม้พวกนี้
อ๋อ
ครับถ้าเฮาเลี้ยงผู้มีสัตว์เลี้ยงเลี้ยงผสมผสานกันกับการเลี้ยงสัตว์นี่สิบ่ดีปานใด
โอ้อย่าเอาไปไว้ใกล้งัวใกล้ควายว่าซั่นเถาะมันมันมักกัดกินยอดมัน
แม่นครับแม่นแม่น แม่นแต่ยางนามันสิใหญ่เร็วสูงเร็วแล้วงัวควายกินบ่ถึง
โอ้ยางนานี่สิใหญ่ไวสูงไว
ข้อดีของยางนา ครับ
อ่าพี่ครับจักจักปีมันจั่งสิได้กินเห็ดครับสมมุติว่าเราเอาไปปลูกนี่
อันนี้เพิ่นว่าสามปีเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนของเพิ่นสามปีขึ้นไป
สามปีได้กินเห็ดบ่ครับ
สามปีขึ้นไปจะเริ่มมีเห็ดแต่ว่าก็ต้องอยู่กับไอ้
ก็
สภาพดินแล้วก็
สภาพดินแล้วก็การดูแลเนาะ
การรักษาแม่นการดูแลรักษาของต้นไม้เฮาดูรักษาต้นไม้ใหญ่บ่
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าในเมื่อเนื้อเห็ด ในเมื่อเห็ดอยู่กับต้นไม้ต้นไม้ก็ต้องสามารถกระจายรากออกไปได้
อืมอยู่กับการดูแลอยู่กับอ่าสภาพดิน
ครับอยู่กับการดูแลสภาพดิน ไม้
เอ่อต้นไม้ประเภทนี้มันชอบดินประเภทใดครับดินทรายล้วนหรือว่าดินล้วนปนทรายบ่หรือจั่งใด
ปกติของภาคอีสานเฮาก็น่าจะมีอยู่ทุกพื้นที่อยู่
ครับ
นะครับภาคเหนือภาคหยังก็มีสสรุปแล้วก็น่าจะอยู่ได้ ประมาณเกือบเกือบทุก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 ๆดิน
ทุกๆสภาพพื้นที่เนาะ
ทุกๆสภาพพื้นดินนอกจาก อ่าลงไปแถวภาคกลางก็มีบ่ผู้อยู่ทางภาคกลางเพิ่นน่ะเพิ่นให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งว่า ในพื้นที่แถวเพิ่นน่ะมันมีบ่
ครับ
ก่อนที่เพิ่นสิตัดสินใจปลูก
อืมแต่แต่ว่าส่วนใหญ่เรา
อยู่แถวบ้านเพิ่นมีไม้มีไม้ที่เฮาเอ่ยไปบ่นี่ครับ
เราสิเห็นประเภทนี้อยู่อยู่เฉพาะภาคอีสานเรานี่เป็นส่วนใหญ่เนาะ
ภาคอีสานเฮาส่วนใหญ่กับภาคเหนือก็มีอยู่ตามภูเขาสูงๆก็มี
ครับครับครับ
ก็มีตามภูเขาสูงๆที่เป็นพื้นดินเหนียวพื้นหินจังซี่ก็อยู่ได้แต่ภาคอีสานเฮานี่หาหาหาง่าย
หาง่าย
แม่นครับดิน
ภาคอีสานเรามันสิหาง่าย
ที่ดินทรายนี่น่าจะปลูกง่าย
ครับครับ
แต่ดินกอกถุงผมก็ใส่เป็นดินทรายก็ปลูกง่าย
อ๋อดินดินกอกถุงนี่เป็นดินทรายบ่ครับนี่
แม่นครับเป็นดินทรายๆดินล้วนล้วนปนทรายแม่นครับล้วนปนทราย
ดินล้วนปนทรายแหละเนาะครับนี่เนาะ ล้วนปนทรายครับที่ที่กอกหลุมนี่นะครับนี่ที่กอกในถุงนี่
ครับ เป็นล้วนปนทราย
ก็คงสิเป็นสภาพจั่งซี้ล่ะครับนี่กับกับพื้นที่ว่านี่นี่นะครับเนาะนี่
แม่น
นี่ครับ
ร่วนปนทราย
ดินร่วนปนทราย
ครับ
สิเหมาะกับการอ่าปลูกต้นยางนาต้นพวกมื้อนี้เนาะครับ พวกเต็งพวกลังนี่เนาะ
ครับ
สามปีได้กินเห็ดครับพี่น้องสามปีได้กินเห็ด
สามปีขึ้นไปรักษาต้นไม้ให้ดีแมนครับแมน
สามปีขึ้นไปเนาะ อ่าแล้วก็อยู่กับการดูแลรักษาต้นไม้
รักษาต้นไม้ เวลาไม้เป็นพุ่มเราก็ตัดใบไม้มาโปะไอ้ใต้ใต้ต้นไม้
เวลามันเป็นพุ่มนี่บ่ครับ
เป็นเงาไว้ แมนครับเวลามีกิ่งเราก็มาเป็นเงาไว้บ่ให้มีหญ้า
โอ้บ่ให้มีหญ้า
แมนครับสังสังเกตแล้วว่า
เอาเอาฟางเอาหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะคลุม
แมนครับสังเกตเวลาสังเกตเห็นป่าที่เพิ่นออกแล้วเนาะ
ครับ
ป่าที่เพิ่นออกแล้วใบข้างบนจะเชิดกันแล้วข้างล่างจะเต็มไปด้วยใบไม้ใบหญ้าใบไม้ใบหญ้างหลายๆนะเห็นป่าที่เพิ่นออกนั้น
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าการการควบคุมของมันคือสามารถคุมหญ้าได้แล้วอันนั้นน่าจะเริ่มมีเห็ดออก
มะ โอ้โอ้โอ้ต้นต้นต้นที่คลุมหญ้าได้แล้ว
แมนครับมันจะมันจะคุมโดยธรรมชาติของมัน
คันมันใหญ่แล้วพวกหญ้าสิบ่เกิดเลย
แมนครับอยู่ใต้ห่มมันสิบ่ค่อยมีหญ้า
ครับ พี่พี่ครับไอ้พวกอันมันมีเฉพาะไม้ไม้ยางไม้เต็งยางไม้ลังก็มีอยู่แม่นบ่
รุ่น มีมีบ่บ่บ่หลายครับปีนี้แต่ว่า
อันนี้อันนี้มันไม้ยางบ่ครับนี่
แต่ว่าไม้สาดผมไว้ไว้อีกแปลงหนึ่งแม่นครับไม้ย่างทั้งนั้นเลยครับที่มองเห็นนี่คือไม้ย่างทั้งนั้นเลย
อันนี้ไม้ยางเนาะ ครับครับ
อันนั้นมีไม้หั่งหน่อยๆมันเหลือแปลงผมเลยเอามาเหลือไว้
อ๋อเหลือเหลือไม้ฮางมีน้อยๆนี่ติ
แม่นครับเหลือแปลงเอาไว้มันมันสิบ่ทนต่อแดดใบมันจะแห้งจากลวก
อ๋อ
แต่ว่าเป็นไม้ใบพวกนั้นใบจะบางกว่าใบย่างใบย่างจะหนา
แต่ว่าเว้าถึงว่าเอ่อพวกได้ผลดีคือต้นยางเนาะครับเนาะ
ครับไม้
ต้นยางมันใหญ่เร็ว
ใหญ่ไว้ครับมันใหญ่ไว้
ครับต้นต้นนี้จักเดือนละครับประมาณนี้
เอ่อตัวนี้เพิ่งปักไปน่าจะอยู่ประมาณยังบ่ทันถึงเดือนดีหรือประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยล่ะนี่ครับ
นี่บ่ครับ
แม่นครับที่ปักเราตั้งต้นตั้งโตได้นี่
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งประมาณคืบกว่าๆนี่แหละครับนี่
ครับ
คืบนิดๆครับ เดือนกว่าๆบ่ครับนี่
แม่นครับ
เดือนกว่าๆนี่ก็คืบนิดๆครับพี่น้อง
ไม้รุ่นนี้ละที่ว่าจะน่าจะส่งได้อยู่ประมาณกลางเดือนสิงหาปลายเดือน
โอ้ส่งในเดือนสิงหาติครับผมนี่
แม่นครับแม่นผมใส่เชื้อเห็ดไปรอบนึงแล้วพี่น้องก็สนใจอยู่แต่ผมว่า
อ๋อเดือนกว่าๆนี่เดือนนี่เดือนกรกฎาสิงหาประมาณสองเดือนส่งได้บ่ครับ
ครับประมาณนั้นครับประมาณสองถึงสามเดือนนี่ครับประมาณ
สองถึงสามเดือนก็จะส่งได้
อันนี้ประมาณปลายเดือนสิงหาผมก็ดีประเมินอีกเทื่อนึง
ครับ
ว่าต้นไม้นะ
อันนี้คือในในในที่ปลูกน้ำมันมันบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
โอ้นี่ครับนี่ไม้ในที่มาปลูก
แม่นครับ
เอาในมันปลูกเล่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องนี่ในต้นยาง
เอาในครับเอาในเอาไปกานี่คือแปลงกาที่เฮายางมานี่คือผมโละออก
โอ้
ในเมื่อผมเอาต้นแล้วผมก็โละแปลงออก
ครับครับครับไปเก็บมาแต่ไสคือได้หลายได้หลวงคักแท้ครับในบางอย่างนี่
อืมรับซื้อน้ำเพิ่นคือกันครับ
โอ้รับซื้อมาติครับ
แม่นครับชาวบ้านเพิ่นซื้อเก็บมา
อืมเพิ่นก็สิไปหาเก็บนำทุ่งนำท่ามาเนาะ
แม่นครับเก็บแล้วก็ตัดหัวตัดหยังนี่ก็ต้นยางคือกันตัดหัวตัดหยังแล้วก็ซื้อเพิ่นถุงละร้อย
ครับ
กระสอบละร้อย
อ่าเพิ่นเพิ่นเก็บมาเพิ่นก็มาตัดตัดตัดหัวตัวนี้ออกบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ มันจะมีปีกสองใบเขาก็ตัดปีกออกเพิ่นก็ตัดปีกออก
โอ้ตัดปีกออกสองข้างนี่ติ
แม่นครับ
บาดนี้เฮาก็มามาเฮ็ดมาแช่น้ำยาบ่หรือมาเพาะบ่
ก็มาเพาะแปลงครับมาแช่น้ำ
มาแช่น้ำซะก่อนเนาะครับเนาะ
มาไว้คือเฮาสิเฮ็ดนานี่ล่ะ
โอ้มาไว้
ครับ
แช่น้ำไว้แช่น้ำยาพร้อมแม่นบ่ครับแช่น้ำยาเร่งรากบ่
บ่ครับบ่ได้แช่มาซื่อๆแม่นครับมาซื่อๆแล้วก็เอามา
มาน้ำซื่อๆ โอ้มาซื่อละบัดมันมาไว้จักคืนครับนี่
มาไว้ตามที่ผมเฮ็ดก็สองคืน
มาไว้สองคืน
แม่นครับ
บาดเฮาก็มาลงถุงบ่
อ่าบัดนี้ก็มาหว่านก่อน
เอาโอ้เอามาหว่านก่อน
หว่านคือเฮ็ดกล้าก่อน
หว่านคือหว่านกล้านี่
แม่นครับ
อ๋อหว่านหว่านนี่นี่บ่ครับแปลงทางนอกนี่บ่
แม่นครับแปลงนอกของคุณก็แม่นแปลงคือกันกับผมโละแล้ว
นี่ครับพี่น้องทางนอกที่เฮาย่างมาหันเห็นเห็นในมันหลายๆนี่ครับแปลง
แม่นโละแปลง อันนี้โละ
มามาน้ำไว้สองคืนครับพี่น้องแล้วก็เอามาหว่าน
ครับ มาหว่าน
หว่านแล้วเฮาได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่พี่
บ่ใส่ครับบ่ใส่
บ่ได้ใส่หยังเลย
ครับ โดยแปลงก็สิมีแต่ประมาณแกลบดำกับปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัว
โอ้แปลงนี่สิมีแต่แกลบดำกับปุ๋ยคอก
ครับตอนกับแปลงกับไปดินดินที่เราผสมแล้วก็เหลือเหลือจากกวกถุงนี่ล่ะก็เลยมาเสริมแปลงหม้องนี้อันืนั้นคือแปลงเดิมแปลงอยู่สวน
อ ม บาดนี้เฮากล้าไว้นี่ดนปานใดเฮาจั่งเอามาลงถุงนี่ครับ
ก็เบิ่งเบิ่งต้นไม้อะครับ เบิ่งต้นไม้ประมาณอ่าจักประมาณจักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
สี่สิบห้ามื้อประมาณนี้แหละครับ
อ๋อเดือนหนึ่งถึงสี่สิบห้ามื้อเฮาก็จั่งมาลงถุง
แม่น แม่นครับ เดือนหนึ่งสี่สิบห้ามื้อบางปีใดแดดจัดหลายก็เอาอ่อนอ่อนหลายก็บ่ได้
โอ้อ้วนหลายก็ตายนะครับเนาะ
แม่นครับอ่อนหลายก็สิเป็นใบแห้งอันนี้ อันนี้คือไม้ต้นไม้ผมเอามา
อ่าดินดินดินที่ใช้นี่เป็นดินไอ้ดินล้วนปนทรายบ่ครับนี่
แม่นครับ ดินทราย
มีแกลบมีหยังบ่ครับข้างล่าง
ก็มีแกลบดำประมาณมีใส่ประมาณแกลบดำครับ
ใส่แกลบดำเนาะ
ครับใส่หลายก็แกลบหลายก็เวลาพี่น้องเอาไปปลูกมันจะแตก
โอ้คันใส่แกลบหลาย
เวลา แม่นเวลาเอาไปแกะถุงแล้วมันแตก
แม่นๆเวลาแกะถุงนี่ครับพี่น้องคันใส่แกลบหลายเวลาแกะถุงนี่เบ้ามันสิแตกครับ
ครับ ถ้าใส่ดินเหนียวก็เฮ็ดให้ไอ้เวลาเราไปปลูกแล้วแล้วรากออกจากรากออกจากก้อนดินเจ้าของบ่ได้
อืมคันใส่ดินเหนียวนี่รากมันเดินลำบากคันใส่ดินเหนียวนะราก
เดินลำบาก แม่นครับ แม่น
รากแทงลำบากครับ
แม่นครับรากแทงลำบาก
ต้องใส่ดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ผสมแกลบนิดหน่อย
แม่นครับ ผสมแกลบผสมหยัง
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ใส่มีปุ๋ยคอกนำบ่พี่
มีครับ
ปุ๋ยคอกก็มีนำเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อครับครับครับอันนี้คือเดือนกว่าๆครับพี่พาไปเบิ่งตรงพุ่นนะครับมันมันสิอายุมันสิหลายปานใดพาพี่พาไปเบิ่งนะครับนี่ครับพี่น้องซุ้มที่ใหญ่แล้วครับนี่อันนี้ประมาณเจ็ดสิบเซนครับพวกนี้หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนนี่แหละครับพวกนี้
อ๋อ เอากระเด็นถอยมาถอยมา
หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนพวกนี้ดนไปได้แล้วครับอายุ
อ่าพวกนี้จะเป็นไม้จะเป็นไม้สองอายุร่วมอยู่นำกัน
สองอายุคือจังไดครับ
ไม้ประมาณไม้ปีแล้วก็เกือบไม้เกือบสองปีไม้ปีครับ
โอ้ปีเกือบสองปีนะครับ
แม่นครับเพราะว่าไม้สองสวนนี่
อ๋อ
ผมโละมานำกันแล้วก็จะมีอีกสวนหนึ่งในบ้าน อ่ะความสูงนี่ให้พี่น้องประเมินเอา
ตัว ตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งครับนี่
ครับให้พี่น้องประเมินเอาความสูง
ครับนี่
สูงประมาณนี้อันนี้คือบางต้นคัดมาแล้ว
ครับ อันนี้ประมาณเมตร
แมนครับไม้สองสวน
ไม้สองส่วนอันนี้ก็สิประมาณปีหนึ่งเนาะครับนี่เนาะ
ไม้เก่าครับ
ปีหนึ่งบ่
แมนครับไม้ปีขึ้นไปแล้ว
ครับไม่ปีขึ้นไปแล้วครับนี่ประมาณเมตรหนึ่งครับพี่น้อง
พวกนี้ก็มันเป็นไม้ที่บ่งามไม้ลาย
อันอันนี้อันนี้บ่ค่อยงามครับพวกนี้
อ่าพี่น้องแมนพี่น้องมาซื้ออยู่สวนกระแถมกันยังไป
โอ้ของแถมไว้สำหรับแถมเนาะ
ไปสำหรับให้พี่ให้น้องฝากพี่ฝากน้องผู้ใดมาอยากปลูกน้อยๆบ่อยากซื้ออยากหามาจากสิบต้นเช้าต้นแน่ก็มา
เอาก็แถมไป
พี่น้องอยู่บ้านเฮาผู้ใดอยากปลูกไงเพิ่นไปปลูก
ครับ
ปลูกซอยกันปลูกป้าซอยกัน
ครับ โดยสรุปแล้วก็สิอยู่ประมาณคันปีหนึ่งก็สิอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยเนาะครับพี่เนาะ
หนึ่งปีครับผมประมาณนั้นครับ
ครับ ปีละเมตรนั่นแหละคิดว่านะ
แปดสิบเก้าสิบเซนนี่ง่ายๆ
ครับ
แปดสิบเก้าสิบเซน
อยู่เฉลี่ยถึงเจ็ดสิบเซนถึงหนึ่งเมตร
ครับ
ตอนตอนหนึ่งปีนะครับเนาะ
ครับ
ประมาณนั้น
นะครับจังถ้าที่ส่งลูกค้าก็จะไปคัดแบบนั้น
โอ้ขันส่งลูกค้าคือแบบนี้
แม่นครับ ส่งลูกค้าคือแบบนี้
อ๋อนี่นี่นี่ครับมีลูกค้ามาจองไปแล้วครับนี่
ครับ
นี่คือส่งลูกค้าครับ
สิบต้นสิบต้น
อ๋อครับ
มีอยู่สิบต้นสิบต้น คัดออกไปประมาณนั้น
เอ่อครับพี่ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าอยากได้นี่สั่งสั่งจองได้จั่งใดครับพี่
ทางทางไปรษณีย์ครับสั่งมาที่เบอร์ผมนี่แหละ
เบอร์เบอร์ใดครับ
เบอร์ อ่าศูนย์เก้าห้าสามสี่หนึ่งศูนย์
ศูนย์เก้าห้าสามสี่หนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์สี่นี่แหละครับ
ศูนย์หกศูนย์สี่นะครับ
ครับแต่ว่าปีนี้พี่น้องโทรมาบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์แบบไถนาน้ำท่วมหน้า
อ๋อบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์ค่าไถนา
ขอโทษ ครับขอโทษหลายๆแต่ว่าตอนนี้ก็แล้วแล้วละ
โอ้หน้าแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
พร้อมสิขายแล้วบาดนี้
ครับรับจ้างไถนาเฮ็ดเฮ็ด้ซุแนว
โอ ครับเฮ็ดสู่แนวนะครับเนาะ
ครับแมนขายซุแนวเฮ็ดซุแนวเฮ็ดไปอันใด
เอาสู่ทางเลย เอาเงินไปไว้ไสล่ะครับนี่เอาสู่แนวสู่อย่างปานนี้
โอ้ยพี่น้องบ่มีมองไว้ผมสิบอกเอาไปไว้ธกสคือผมนี่
<laughs> เอาไปไว้ธกสติ
<laughs> ยามบ่มีเฮาก็ไปเอาเนาะ
เออครับครับครับ
<laughs> เงินนี่บ่อืดอยู่ธกส
เออ อ่าพิกัดนี่คือบ้านอ่าเราบ้านเราหยังก็พี่
บ้านเราจันครับ
บ้านละบ้านเราจันครับ
ครับบ้านเราจันตำบลดงแดง
บ้านเราจันตำบลดงแดง
อำเภอจตุรพักตรพิมาน
อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าอีกเทื่อนะครับบ้านเหล่าจันตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
อ่าบอกพิกัดพี่น้องนะครับเด้อคันพี่น้องสนใจกะ จับ จี พี เอส มาเลยครับบ้านเหล่าจันตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับท่านเหนือครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับก็เฮาก็ได้รับข้อมูลจากเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วนะครับเนาะ พี่น้องก็ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเด้อติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรตามพิกัดที่ผมได้บอกไว้แล้วครับ สำหรับช่องเลาะหัวเลาะสวนของเฮามื้อนี้นะครับ ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากสำหรับผู้ใดต้องการ ปลูกต้นยางนานะครับ ได้ทั้งต้นยางได้ทั้งเห็ดครับ สองอย่างครับอันนี้เพิ่นใส่ทั้งเชื้อเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเพาะครับ ต้นยางนานี่ปลูกหลายปีไปนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งครับ สามารถไปฝากกับ เอ่อเฮ็ดธนาคารต้นไม้ได้นะครับต้นยางนี่ ได้หลายอย่างครับได้ทั้ง ต้นไม้ได้ทั้งเห็ดนะครับเห็ดปีหนึ่งก็คันปลูกไร่หนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็สิได้มื้อละหลายพันบาทอยู่นะครับมื้อต่อมื้อนะครับ ครับพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวจังไดเฮาจัง พ้อกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะหัวเลาะสวนด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องเลาะหัวเลาะสวนของเฮานะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ